นี่ นี่ค่ะมาแล้วมาใกล้ๆแล้ว แป๊บเดียวนะคะ ล้ำไปอีกนะคะล้ำไปอีกนะเรา นี่ค่ะทีเดียวจบ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ไม่ถึงชั่วโมง ไม่ต้อง ไม่ต้องง้อเลย แบบใดแบบใดแบบโดนได้ใช้โดรนใช้โดรนฉีดพ่นฮอร์โมนค่ะอันอันชัน ใช้โดรนนะคะฉีดพ่นฮอร์โมนนะเขาก็เอาฮอร์โมนใส่ในโดรน เราก็พ่น แป๊บเดียว อันนี้คือพ่นฮอร์โมน นี่จัง นี่จังหาอะไรลูก มาด้วยทุกงาน แชร์ให้หน่อยแชร์ให้หน่อยนะคะฝากแชร์ด้วยนะ ฝากแชร์ไปด้วยนะ เออ เออดีตัวพญายแป๊บเดียวข้าวเดียวกันแล้วใช่ล่ะ ใช่ล่ะคือเหลียวบ่เห็นล่ะ มาไหนอ่ะเห็นไหมเห็นไหม มีใครเห็นโดรนไหมเนี่ย เราทำไมมองไม่เห็นเนี่ย อ๋อนั่นไงนั่นไงมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโดรนมาแล้วเขาก็เอาใส่ใส่ฮอร์โมนนะที่เราผสมกับน้ำแล้วใส่ใน ในเครื่องอ่ะ อันนี้โดรนนี้บรรทุกได้แค่สิบห้าสิบห้าลิตรนะครั้งละสิบห้าลิตร แล้วเขาก็บินขึ้นพ่น พ่นไป ใบมันมันจะปินเลย จักเห็นบ่เห็นดอกล่ะอยู่ไสบุ ไปคือเหลียวบ่เห็นอยู่ไสเหรอ เห็นบ่นี่มันมันตั้งอยู่ไสนี่อ๋อ หมดบ่นี่กลับมาบ่ น่าจะหมดมั้งเนี่ยบินกลับไสล่ะเห็นบ่เดี๋ยวนี้ ไปคือบ่เห็นเดี๋ยวนี้ มาแล้วค่ะ โอ้มาแล้ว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  ลงแล้วลงเติมน้ำนะลิตรไปแล้วเมื่อกี้ ลงเติมฮอร์โมนนะคะ นี่จอด จังอย่าออกไปนะ <laughs> นี่จังเดี๋ยวโดนตัดคอ <laughs> โอ้สิบห้าลิตรแป๊บเดียวเนาะหมด อ่าพอลงสิบห้าลิตรหมดเขาก็มาเติมฮอร์โมนใหม่นะ เติมฮอร์โมนใหม่แต่เขาก็จะ ปักหมุดไว้ตรงนั้นตรงที่ถึงตรงนั้นเขาก็ปักหมุดไว้ เขาก็ปักหมุดไว้ว่าเขาฉีดถึงตรงไหนแล้ว เขาจะมีเครื่องปั่นไฟตลอดเวลา ไว้เติม เอาหาแต่ฮอร์โมนมาให้ข้าเจ้า เอาหาแต่ฮอร์โมนมาให้ข้าเจ้าฉีดให้ ไม่แพง ไม่กินเวลา เดี๋ยวรอเขาเติมน้ำยาแป๊บนึงเติมฮอร์โมนเติมน้ำแป๊บนึง
เหนื่อยเหรอ
จังเป็นไร
เหนื่อยเหรอ
จังอ้อนอะไร ย่านนะดิ กลัวดิ
เหนื่อยไหม
อ้อนเหรออ้อนทำไมอ่ะ ฮะ จังอ้อนเหรอ จังเหนื่อยเหรอลูกโอ้ยบ่เห็นมันอันสะท้อนเนาะเฮาเหลียวบ่เห็นแต่ว่าผู้เบิ่งเห็นอยู่ จังกลัวเหรอลูกมันย่าน
กลัวอะไรล่ะ ฮะ ทิ้งทำไม
ถือว่างามบ่
งามอยู่
อ่านบ่
แต่มันยังว่าเอ้ามันงามเลยสิ
ติ นี่ใส่ใส่ปุ๋ยได้สองที่นี่ของคู่เลดปลูกก่อนกัน เขามากบล่ะเฮากำลัง สามอยู่
คอยกัน
<laughs> ยังสามอยู่
คอยเฮ็ดก็บ่ได้งามปานนี้
แม่นบ่
เออบ่ได้งามปานนี้แต่ว่าก็งามอยู่แต่ก็บ่งามปานนี้
เขากบล่ะ อ่า
นี่แหละเป็นยังผมยังนัดแต่เจ็ดโมงขนาดแต่เช้า
เนาะ
ครับ
<laughs> นั่นแล้วติ
เสียเวลาเดินทางกับ
มัน แต่เพื่อมีงานต่อจริงๆแหละครับมันเสียเวลา
อืม
อืม
ฮอร์โมนมีระยะระยะเวลาจำกัด
อืม เขาจะไปไสต่อนี่
ไปใช้นี่ท่ามือนี่บัดนี้ สิเข้า
แล้วน้องกีเหรอครับ
ไปใช้ก่อน
แล้วน้องกีครับมีงานต่ออยู่
สีดหยังเหรอ
ยังท่านในโทรถามนะครับไว้ด่าว่าส่งงานไหนเหมือนกันเนี่ย
สีดเข้าบ่ อืม
อืม อ้าวขึ้นอีกแล้วนะคะนี่จะขึ้นรอบสองนะ จังหนี จังอย่ามาใกล้นะ